ใส่ใหญ่ใส่สุดนี่ละพี่น้องนี่นี่ใส่สุดมันครับมันเพียย่างดีครับเพีย
กรรไกรมา
พี่น้องเอ้ย
กรอบเด้อไป ใส่ใหญ่
กรอบ หอม พลอยครับ
ใหญ่นี่เราต้องคั่ว ล้างออกดีๆแล้วจ้ะ
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนติกันฮอดสู่กุสุคนครับ
สวัสดีจ้าซับปุยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับวันนี้ตำถั่วย่างไส้หมูครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องแหวะออก ทำความสะอาดอย่างดีเด้อพี่น้องนี่ฝีมือแม่มสินครับพี่น้องเอามีตัดนี่บอกพี่น้อง
ก็เอาตอนนั้นดำไปพี่น้องเบิ่ง
ใส่ใหญ่ครับพี่น้อง
นั่นนะ
ใส่ใหญ่ใส่สุดนี่ละพี่น้องนี่ใส่สุดมันครับมัน เพียย่างดีครับเพีย
กรรไกรมา
พี่น้องเอ้ย ตำถั่วครับ อ่ะอันไก่ มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้
เดมาไก่เลยบ่าวปุ้ยใช่ไหม
ตำถั่วพร้อมไส้หมูครับ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
พูดว่าสุภาพ ไส้หมูจังได
ใส่หยังกัน
ใส่ใหญ่
ใส่ใหญ่ติห่วยมันจะยันเด้อ เอาจำจังน้อยนะ
จำโลด
เอาจำ เออ มา ไม่ยัง มาครับยกแรกแห้งมันครับพี่น้องมาเนี่ยซิมมาพี่น้องตำถั่วครับ ซิมตำถั่วเห็นละก้อน
เอารส กรอบเด้อไป กรุบกรุบเลย บ่ต้องหนีบก็ได้ กัดเลย
แซ่บครับพี่น้องตำถั่ว ก็ซิมสมยังน้อยครับ มาซิมไส้หมูพี่น้องมา
ใส่ไปแน่ ใส่ใหญ่ มันใส่หมู
กรอบ หอม พลอยครับ
กรอบหอมพลอย
มัน
ต้มก่อน
ผมก็จะมาอย่าง
ใส่ใหญ่นี่เราต้องคั่ว ล้างออกดีๆแล้วจ้ะ
ใช่ไม่ห้าม
มีถั่วแนว
นี่ครับตำถั่วพี่น้อง เสียกับพ่อยนิดเดียว
อีหยัง
เสีย เอา หมดแดงพี่น้องลมพัดลงมา มันว่าสมมันย้อนถึงตำอันยำถึงหมดแดงนี่บ่
แซ่บ แค่นี้ยังดีกรอบพอจ้ะ มันย่างได้พี่น้อง เขาเตาอบจ้ะ
บ่
แม่น
พอมันงามเลยไหม
มันย่างมันจวดจวดขึ้น
ดำปีปี
มันทูขึ้น แต่นี่มันจะกรอบด้วยเพื่อ ตัวอย่างกบกบ มาเด้อจ้ะ แถมกัน หัวผู้รุ่น
ตำถั่วผู้ใดมาตำแซ่บอุบาทว์บ่โลดเนี่ย
คนตำเอง มันส่วนลูก ลองมึงก่อน มันจะคือ
กรอบเลยครับ เอาหมูกรอบเนาะ ใส่เริ่ม ส่วนหมักถั่วเขานำกันนะ
ยังได้ใส่กรอบๆอ่ะ อบ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ใส่ไฟ250องศา ตั้งเวลาไป1 ชั่วโมง ได้แบบนี้ ก็ไปแบบนี้ มันมาถั่วไปไหนอันนี้ เดี๋ยวก็ไปไหน
อันนี้แบบแรก
ตอนนี้ก็ไปย่างก่อนเห็นสัมภาษณ์มันจำ เอาความจริงเลยพี่น้อง ตัวกัน
บ่คือเราขอตูบซะที ยันใหม่ก่อนเจ้
ทูเห็นนะ ไปดุกบึม
ใส่กรอบเพิ่ม
ใส่กรอบ
กรอบพี่เล็บ
ใส่อบกรอบ
อึดนะตอมนะฟูมันตำตอมหัวบักตำทั่ว
มันมาตำใส่หมูนั่นล่ะ โอ้ใส่ไง ใส่กรอบ
ใส่สุดมันเลยพี่น้อง
หนังล่ะ
เนื้อหนุ่มนี่
ลูกต้นมันพี่น้องเห็นมันเนี่ย เอาล่ะ อยากคือกันกับเฮาแหละ
ก็เลยกินน้ำ มาล้างขาเลยพี่น้อง ใส่หมูมันแซ่บเลย
มันเป็นหมูกรอบเลย โพโพโพ
หวานลมแห้งครับ หมดแดง หูลงจากโกม่วง
นั่นเป็นไข่บุมาตัวนี้เป็นหลาละ ทำไม มายังกินอีก
มีบอกไปหน่อย
นี่บ่กรอบ
ใส่ชุดมัน
สอนบ่มา
มือไม่ครับ
3 นิ้ว 4 นิ้วไป เขาบอกมันอยู่บ่ได้
บะ แดงมาหน่อย เออชัดเลย
กินแล้วนี่อัตรส นี่ไหม ยำมันกรอบ กรุบกรุบ
กว่าเลยครับน้องเลย
กรอบจนอยู่สุดท้าย ชิ้นสุดท้าย จะกินบ่เสียเสียนะแป้งคือเสียดาย
กินหมดอ่ะ
งานก็ตอน แล้วผิวดีกัน
กรอบโพดพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวมันสิยาก
บางทีมันๆหน่อย น้ำหยาบหน่อยพี่น้องเอาท้าเลยไส้หมูอันนี้มันกรอบแล้วโอเคโอเคอยู่ ก็ได้อีกแบบ
คือว่าหยาบจังหน่อย
ก็ได้
โอ้ตอนนั้นมันหยาบ
นั่น ก็ได้อีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง เอาจะได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจครับพี่น้องพาพี่น้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนครับหลังด้วยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ